สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงสายๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหคืนนี้แล้วนะผมแอสตันวิลล่าครับเจอผีแดงนะฮะมันแน่นอนผมว่านะฮะ โค้ชขิงครับผมยืนยันว่า coutinho กับดีญเนี่ยพร้อมชนผีนะผมคืนนี้นะฮะ สตีเวนเจอร์ราร์ดครับผมกุนซือของแอสตันวิลล่าครับยืนยันว่าฟิลิเป้ coutinho ครับและลูคัสดีนครับผมสองแข้งใหม่เนี่ยสามารถช่วยทีมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่จะไม่เร่งรัดลงสนามครับเนื่องจากยังขาดแมตช์ฟิตอยู่นะครับ วิลล่าผมเสริมทัพได้น่าสนใจมากๆครับในตลาดฤดูหนาวครับกับการยืมตัวฟิลิเป้ coutinho ครับ playmaker ทีมชาติบราซิลเนี่ยของบาร์เซโลนาครับผมและดีนเนี่ยแบ็กซ้ายของทีมชาติฝรั่งเศสครับมาจากเอเวอร์ตัน พวกเขาเนี่ยลงสนามได้ครับการซ้อม 3 วันของ coutinho เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับชัดเจนแล้วนะว่าเราต้องการสร้างแมตช์ฟิตให้กับเขาเจอราร์ดกล่าวนะฮะ ลูคัสแตกต่างนิดหน่อยนะผมเขามีส่วนร่วมในการซ้อมแบบกลุ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเขาพร้อมเล่นให้กับเอเวอร์ตันก่อนที่จะย้ายมาที่นี่แล้วนะครับผม ทั้งคู่ครับผมพร้อมให้เลือกลงสนามครับและอยู่ในจุดที่ดีแต่แน่นอนว่าการตัดสินใจครับจะต้องไม่ย้อนกลับไปดูข้อมูลของทั้งสองคนก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่ผ่านมานะฮะโอ้โหถือว่าน่าจะมันจริงๆนะครับถ้าคู่นี้ลงสนามในคืนนี้นะพบกับแมนยูนะครับผมว่าสนุกแน่นอนครับลองติดตามว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่านะสำหรับ coutinho แล้วก็ลูคัสดีนนะครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในสเก็ตฟุตบอลครับ EP ต่อไปนะผมขอบคุณครับ